สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันนะคะ จะมานำเสนอเรื่องการพูดเพื่อการสื่อสารนะคะ ความหมายของการพูดนะคะ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถานพุทธศักราช 2554 ให้ความหมายไว้ว่าพูดเป็นคำกริยาซึ่งหมายถึงการเปล่งเสียงออกเป็นถ้อยคำ การพูดจึงเป็นการสื่อสาร การถ่ายทอดความคิด ความรู้ ความรู้สึก หรือความต้องการด้วยถ้อยคำ น้ำเสียง กิริยาท่าทาง และบางครั้งอาจใช้สื่อหรือโสตทัศนุปกรณ์ต่างๆ มาประกอบเพื่อให้ผู้รับรู้เข้าใจและเกิดการตอบสนองสอดคล้อง หรือตามจุดมุ่งหมายของผู้พูดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นความสำคัญของการพูดนะคะ 1. การพูดเป็นการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจ 2. การพูดเป็นเครื่องมือของการเข้าร่วมสมาคม 3. การพูดเป็นเครื่องมือประสานประโยชน์ให้แก่สังคม 4. การพูดเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคติซึ่งกันและกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นองค์ประกอบของการพูด 1. ผู้พูด หมายถึงผู้ส่งข้อความ ผู้ถ่ายทอดความคิด ความรู้ ความรู้สึก ความต้องการผ่านถ้อยคำ เสียงกริยาท่าทางค่ะ 2. สารหมายถึงตัวข้อความคำพูด หรือเนื้อหาสาระหรือเรื่องราวต่างๆ 3. ผู้ฟัง หมายถึงบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ฟังความคิด ความรู้ ความรู้สึก หรือความต้องการที่ผู้พูดถ่ายทอดออกมาให้ 4. กาลเทศะ หมายถึงเวลาหรือสถานที่ของผู้พูดค่ะ
ค่ะ จุดมุ่งหมายในการพูดนะคะ 1. เพื่อถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความเข้าใจ หรือเรื่องราวที่ควรรู้แก่ผู้ฟัง 2. เพื่อจรรโลงใจความสุข เกิดความเบิกบาน ยกระดับจิตใจ 3. เพื่อค้นหาคำตอบโดยการสอบถาม 4. เพื่อสร้างความบันเทิงและโน้มน้าวใจผู้ฟังค่ะ ค่ะ การเตรียมตัวในการพูดนะคะ 1. กำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน 2. วิเคราะห์ผู้ฟัง 3. กำหนดขอบเขตของเรื่อง 4. รวบรวมเนื้อหา 5. เรียบเรียงเนื้อเรื่อง 6. การฝึกซ้อมพูดค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ การพูดในโอกาสต่างๆ 1. การพูดแนะนำตนเอง เป็นลักษณะการพูดที่เกี่ยวข้องกับตนเองเพื่อเป็นที่รู้จัก 2. การกล่าวแนะนำตัว ใช้ในการแนะนำบุคคลที่ได้รับเชิญมาพูดในโอกาสต่างๆ เช่น อภิปราย 3. การพูดเล่าเพื่อเล่าเรื่อง การนำประสบการณ์ เหตุการณ์ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาถ่ายทอดค่ะ
4 ค่ะ การกล่าวต้อนรับใช้ในโอกาสที่มีบุคคลหรือคณะบุคคลมาประชุมหรือเยี่ยมชมค่ะ โดยเป็นการกล่าวเพื่อแสดงความปรารถนาดี และเพื่อให้ผู้มาเยือนรู้สึกอุ่นใจค่ะ 5. การกล่าวตอบการต้อนรับนะคะ มักเป็นการกล่าวขอบคุณสั้นๆค่ะ จากแขกผู้มาเยือน โดยต้องกล่าวให้สอดคล้องกับการกล่าวต้อนรับนั้นค่ะ 6. การกล่าวอวยพรค่ะ การกล่าวอวยพรเป็นการกล่าวแสดงความยินดีต่อผู้อื่น หรือบุคคลที่คุ้นเคยกัน โดยมีเนื้อความที่เป็นสิริมงคล 7. การนำเสนองาน เป็นรูปแบบการสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่งที่สำคัญ ในแวดวงการศึกษา แวดวงวิชาชีพ หรือการทำงานในภาครัฐและเอกชนค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการเตรียมตัวเพื่อนำเสนองานนะคะ 1. การเตรียมตัวต้องมีข้อมูลทั้งในส่วนของผู้บรรยายและผู้ฟังบรรยายค่ะ อีกด้านหนึ่งคือต้องหาข้อมูลที่ดีที่สุดเพื่อนำเสนอค่ะ 2. การจัดข้อมูลเพื่อการนำเสนอ เมื่อได้รับข้อมูลต่างๆ ครบถ้วนแล้วนะคะนำมาสร้างเป็นผลงานนำเสนอให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ค่ะ
4. การนำเสนอจริงในการนำเสนองาน ผู้นำเสนองานควรมีจิตใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ควรสร้างบรรยากาศให้เป็นกันเองค่ะ แนวทางการพัฒนาทักษะการพูด 1. สะสมความรู้ประสบการณ์ คือมาจากการอ่าน การฟัง การสังเกต และการกระทำ 2. การพัฒนาความสามารถในการพูดคือ เพื่อพัฒนาการออกเสียง การใช้ถ้อยคำ เพื่อถ่ายทอดความคิดความรู้ 3. การพัฒนากิริยาท่าทาง คือ การใช้ดวงตา การใช้สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส การยืนแสดงกิริยาท่าทาง และการเคลื่อนไหวค่ะ อุปสรรคในการพูด ผู้พูดบางคนอาจไม่ประสบความสำเร็จในการพูด เพราะยังมีข้อบกพร่องหลายประการ 1. การพูดคำ เออ อา 2. การพูดเร็วเกินไป 3. การพูดช้าเกินไปค่ะ
4. การพูดเสียงเรียบ 5. การใช้ท่าทางมากเกินไป 6. การพูดภาษาต่างประเทศปนมากเกินไป 7. การพูดซ้ำซาก 8. การพูดก้าวร้าวและดูถูกผู้ฟัง 9. การพูดอย่างไม่มีความรู้ 10. การพูดอย่างไม่สร้างบรรยากาศ สรุป การพูดมีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ การพูดสามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงทุกโอกาส เนื่องจากการพูดเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการสื่อสารระหว่างกันนั้น ในการพูดผู้พูดควรตั้งจุดมุ่งหมายไว้ให้ชัดเจนว่าจะพูดเรื่องอะไร เพื่ออะไร และพูดอย่างไร องค์ประกอบที่สำคัญพูดสาร ผู้ฟังและกาลเทศะ การพูดในแต่ละครั้งจำเป็นจะต้องมีการเตรียมตัวอยู่เสมอ เพื่อทำให้การพูดดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ เนื่องจากผู้ฟังมักคาดหวังถึงความรู้ และสาระสำคัญจากการฟังในครั้งนั้น ผู้พูดจึงจำเป็นต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดี มีความเชื่อมั่นในตนเอง กล้าแสดงออก ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ผู้พูดประสบความสำเร็จได้ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ